มาถึงตอนนี้แล้วนะครับ ผมก็ประกอบเป็นชุดสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้มาแบบนี้นะครับ ตะกร้อนะครับเนี่ยนะครับก็จะใช้ ถ่างเล็กถ่างน้อยนะครับ ถ่างไม่เยอะนะครับ ตัวนี้ก็ถ่างเยอะนะครับ ผมจะทำไว้หลายขนาดนะเป็นวิธีง่าย ๆนะครับ ที่มาแนะนำทุกท่านนะครับ ผมทุกคนสามารถนำไปทำเองได้นะครับ
สวัสดีครับ อ๊อดแม่แตงเชียงใหม่นะครับ ช่องของผมนะครับ แนะนำเคล็ดลับเทคนิค การแก้ไขปัญหาหน้างาน การแข่งขันตกปลาสวายนะครับ เพื่อให้สามารถเอาตัวรอดในการแข่งขันแต่ละแมตช์ให้ได้นะครับ มาเข้าไปคุยกันที่แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับนะอ๊อดแม่แตงเชียงใหม่ เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ฝากกดติดตามนะกดกระดิ่ง เลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเทคนิคเคล็ดลับดีๆก่อนใครนะครับ
วันนี้เราจะมาทำตะกร้อซิ่งกันนะครับ ก็มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามานะครับว่า ผมทำตะกร้อซิ่งใช้เองนะครับทำแบบไหนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำให้ดูนะครับ ว่าผมมัดตะกร้อซิ่งแบบไหนนะครับดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่เป็นสาย พี อี นะครับ ผมจะใช้เป็นสาย พี อี เบอร์สามนะครับ มีไฟแช็กนะครับ มีกรรไกร มีตะกั่วนะครับ วันนี้ใช้ห้ากรัมนะครับแล้วก็ตะกร้อมีสองขนาดนะครับ ขนาดเล็กนะครับกับขนาดกลางนะครับ ผมใช้ลูกหมุนเบอร์สี่นะครับ ส่วนลูกปัดนะครับ ก็ใช้เป็นลูกปัดทรงเพชรแบบนี้นะครับ นี่ก็คือที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำนะครับว่า ผมทำแบบไหนนะครับ ก็อันนี้ทำในรูปแบบสไตล์ของผมเองนะครับ ก็ทำแตกต่างกันไปนะครับ ก็ตามสไตล์ใครสไตล์มันนะครับ เน้นการใช้งานเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ผมว่าผมจะมีวิธีการมัดยังไงนะครับ ทำตะกร้อซิ่งง่ายๆนะครับ สไตล์อ๊อดแม่แตงนะครับเอาลูกปัดก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ใช้ตะกั่ววันนี้ใช้เป็นห้ากรัมนะครับ แบบนี้นะครับ เลือกลูกปัดนะครับ ก็ร้อยเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับนี่นะครับ ก็ได้มาแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ติดลูกหมุนไปเลยนะครับ ลูกหมุนนี่ผมใช้เบอร์สี่นะครับเนาะเพื่อความแข็งแรงนะครับ ถ้าเราใช้เบอร์เล็กเกินไปนะครับ เวลาไปแข่งเจอปลาตัวใหญ่นะครับ ก็ ลูกหมุนอาจระเบิดได้นะครับ วิธีมัดลูกหมุนนะครับ ก็ตามสไตล์เลยนะครับ สะดวกแบบไหนก็มัดแบบนั้นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมก็จะกะระยะดูนะครับผมจะให้มันตะกร้อยืดประมาณไหนนะครับประมาณนี้นะครับเนาะผมก็จะตัดเผื่อไว้นะครับ เนี่ยนะครับ ตัดเผื่อไว้เลยนะครับแล้วก็มัดลูกหมุนติดไว้เลยนะครับ วิธีการมัดลูกหมุนของผมนะครับตัวนี้นะครับเราจะต้องการให้มันสั้นๆนะครับบางทีเราจับมันจะมัดค่อนข้างยากนะครับผมก็เลยจะใช้เนี่ยนะครับ ไม้จิ้มฟันนะครับเป็นตัวช่วยนะครับเอามาคั่นนะครับเพื่อให้เรา งัดได้ง่ายขึ้นนะครับ หากเรามัดให้มันยาวเกินนะครับมันก็จะ ไกลกับ สปริงนะครับเนี่ยนะครับตะกร้อนะครับ ระยะมันไกลเกินมันก็จะยืดมันก็จะไม่ค่อยสวยนะครับยาวเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ก็กะให้มันพอสวยงามนะครับ ก็ลองลองทำกันดูนะครับเนี่ยนะครับผมก็จะเอาประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับผมใช้ไม้จิ้มฟันนะครับมาคั่นไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมจะให้มันเป็นรูนะครับ แล้วก็ผมจะ มัดเงื่อนแล้วผมก็เอามาสอดนะครับมันจะได้ง่ายนะครับแบบนี้นะครับ ผมก็ใส่ประมาณสี่รอบนะครับ สี่รอบห้ารอบนะครับแล้วแต่เรานะครับ อันนี้นะครับก็จะได้มาแบบนี้นะครับ ผมก็จะเสียบนะครับเข้าไปรูนี้เลยนะครับ นะครับผมก็ดึงไม้จิ้มฟันออกนะครับ เนี่ยนะครับก็มันจะเข้าง่ายหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับก็ดึงนะครับ ดึงเงื่อนเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับจะมัดทิ้งไว้นะครับแล้วก็ ตัดแต่งให้สวยงามนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราใช้ไฟแช็กเก็บปลายให้เรียบร้อยนะ แบบนี้นะครับ นี่นะครับผมส่วนมากผมจะทำให้หลายๆตัวเลยนะครับนี่นะครับ เวลาเราประกอบก็จะได้ประกอบทีเดียวนะเดี๋ยว เราจะมาดูนะครับวิธีการใส่ตะกร้อนะครับว่าผมใส่แบบไหนนะครับ เนี่ยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เราจะมัดเพิ่มนะครับหลายๆตัวนะครับ แต่เราก็มาประกอบนะครับมันก็จะง่ายดีนะครับถ้าเราทำเป็นละเป็นทีละตัวทีละตัวไปนะครับมันก็ เวลาเราประกอบมันก็ช้านะครับ เราทำไว้รอ จะประกอบง่ายดีนะครับ ผมลองทำประกอบทีละตัวทีละตัวนะครับให้เสร็จเป็นตัวเป็นตัวไปนะครับ โอ้รู้สึกว่าเวลามันทำนานเกินนะครับ กว่าจะเสร็จนะครับต้องใช้เวลาเยอะพอสมควรนะครับ ก็เลยทำให้เราทำช้านะครับ ก็อุปกรณ์หลักๆนะครับ ส่วนมากก็จะทำเองนะครับ เราจะรู้ถึงความต้องการของเรานะครับ ว่าเราจะใช้ ต้องการใช้ตะกั่วข้างในเบอร์อะไรนะครับ ส่วนมากก็ใส่เบอร์เล็กนะครับนะครับ เบอร์เล็กๆนี้นะครับ ก็เหยื่อจะค่อยๆลงช้าๆนะครับ ถ้าอยากจะให้ลงไวหน่อยนะครับ ก็เพิ่มขนาดตะกั่วข้างในนะครับสามกรัมนะครับ ห้ากรัมนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าให้ลงไวเลยหน้าดินแล้วก็น้ำลึกๆก็เป็นสิบกรัมนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับการให้เหยื่อลง เข้าสู่ระดับเร็วนะครับ เลือกใช้ตามความเหมาะสมนะครับ ของแต่ละงานไปนะครับ ส่วนมากผมก็จะทำไว้หลายเบอร์เลยนะครับ ว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นตะกร้อเปล่าเพิ่มอีกนะครับ เพราะว่าของผมหมดไปนะครับ ก็อุปกรณ์ตัวไหนขาดเราก็ทำเองนะครับ ซื้ออุปกรณ์มาครับแบบนี้นะครับ ก็มาทำเองนะครับ ก็ได้ตามความต้องการของเรานะครับ ก็ตัดนะครับให้พอสมควรนะครับ แล้วก็มัดนะครับ เราจะทำอะไรเนี่ยทิ้งไว้หลายๆอันเลยนะครับ ถึงเวลาก็ประกอบ ตะกร้อกันเลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็ ใช้แบบนี้นะครับ ตัวช่วยของผมนะครับ เป็นไม้จิ้มฟันนะครับ แบบนี้นะครับ ผมก็เสียบขั้นไปก่อนนะครับ ผมต้องการจะให้ยาวเท่าไหร่นะครับ ผมก็ลูดนะครับ ขยับมือไปนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ขยับไม้จิ้มฟันได้นะครับ เราจะเอาขนาดยาวเท่าไหร่นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ขยับเลื่อนได้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็เอาประมาณนี้นะครับ ก็ เผื่อเราดึงนะครับ จังหวะมันจะมีช่วงที่ เงื่อนมันจะยืดมาอีกนิดหน่อยนะครับ ก็เผื่อไว้ตามความเหมาะสมนะครับ นี่นะครับ นะครับ แล้วก็ถอดไม้จิ้มฟันนะครับ ถอดไม้จิ้มฟันออกนะครับ มันก็จะเป็นรูนะครับ เราก็จะได้เสียบง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ ง่ายเวลาเสียบนั้นนะครับ ก็ลูดเงื่อนเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สั้นยาวเราก็กะให้พอสมควรนะครับ ก็ทำแรกๆก็จะดูเหมือนจะยากๆนะครับ เดี๋ยวเราพอเราทำไปนะครับ ก็ ง่ายนะครับ มันไม่ได้ยากอะไรนะครับ ทำเองใช้เองฝึกทักษะของเราหลายๆอย่างด้วยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใช้เก็บให้สวยงามนะครับ นี่นะครับผมก็สองตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำเพิ่มไปอีกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เราจะมาดู การประกอบนะครับมาถึงตอนนี้แล้วนะครับผมก็มัด สายไว้ให้เป็นชุดเป็นชุดแบบนี้นะครับเพื่อที่จะง่ายต่อการประกอบตะกร้อเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการประกอบตะกร้อเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่ตะกร้อเข้าไปเลยนะครับนี่นะครับ เราจะใช้ตะกั่วให้อยู่ข้างกลางนะครับเอาใส่ตรงกลางนะครับแล้วก็ร่อนสายนะครับ ม้วนเกลียวขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะครับก็ให้มันอยู่แบบนี้นะครับอีกฝั่งก็หมุนมาเลยนะครับแบบนี้นะครับ วิธีทำขึ้นรูปตะกร้อนะครับมันก็มีหลายแบบนะครับ แล้วแต่คนไหนจะชอบทำแบบไหนไม่ยากนะครับก็ง่ายๆนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ ยืดสปริงนะครับ ก็ค่อยๆยืดไปนะครับให้มันตึงในตะกร้อนะครับพอสมควรนะครับให้มันพอสวยงามนะครับ เนี่ยนะครับก็จะได้ประมาณแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมเราจะชอบให้มันยืด เยอะหรือว่ายืดน้อยนะครับก็แล้วแต่นะครับมันขึ้นอยู่กับปัจจัยของเหยื่อนะครับว่าขนมปัง ที่เรามาใช้ในการตีตะกร้อนะครับ ถ้าเนื้อขนมปังดีหน่อยก็ปั้นตะกร้อง่ายนะ หากเป็นเนื้อขนมปังที่หยาบๆนะครับมันจะปั้นตะกร้อค่อนข้างยากนะครับ ก็แต่ละพื้นที่นะครับวัตถุดิบมันจะไม่เหมือนกันนะครับก็เลือกให้ ตามความเหมาะสมนะครับ ของผมนี่ก็จะประมาณนี้นะครับก็ได้แล้วนะครับ ปั้นเหยื่อจะได้เข้าติดตะกร้อง่ายนะครับเวลาเราใช้งานจริงมันจะตีจะไม่หลุดนะครับเวลาเรารีบนะครับ เกิดเราใช้ตะกร้อเล็กนะครับมี เนี่ยนะครับเกลียวมันห่างนะครับเวลาเราปั้นเหยื่อที่มันหยาบๆนะครับขนมปังไม่ค่อยดีนะครับมันไม่ติดนะครับ ก็ทำให้ เราเสียเวลาในการตีเหยื่อนะครับบางครั้งตีเหยื่อหลุดบ่อยนะครับก็ เราก็มาทำตะกร้อเองนะครับ โมดิฟายนะครับตามความ ต้องการของเรานะครับก็ทำง่ายๆนะครับผมสไตล์อ๊อดแม่แตงนะครับก็แบบนี้นะครับ ทำเองใช้เองเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะประกอบสายข้างบนนี้อีกหนึ่งเส้นนะครับทำเป็น step step ไปนะครับผมเพราะว่าเราทำจำนวนเยอะนะครับผมจะใช้วิธีแบบนี้นะครับทำนะครับถ้าทำตัวเดียวก็คือง่ายๆนะครับทำจบนะครับ ภายในหนึ่งนาทีก็เสร็จแล้วนะครับผมง่ายๆเลยนะครับ นี่ผมทำไว้ทีละเยอะๆเลยนะครับผมไว้ใช้งานนะครับ ก็ เราจะทำนะครับ สายไว้นะครับแล้วก็ มาร้อยนะครับถึงเวลาเรามัดก็มัดทีเดียวนะครับก็ทำแบบ แบบเราแบบทำงานในโรงงานนะครับเราทำเป็น step step ไปนะครับ เนี่ยนะครับทำเป็นลายไปนะครับ นี่นะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ยืดยืดให้มันดูสวยงามนะครับ ชุดนี้จะเป็นตะกร้อเบานะครับผมจะไม่ใส่ ข้างในนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเบามีหนักมีเบานะครับแล้วแต่ ที่เราต้องการเลยนะครับทำไว้หลายๆแบบนะครับ มีติดกล่องไว้นะครับเวลาเราอยากจะใช้มานะครับง่ายนะครับ เลือกใช้ได้ตามสะดวกเลยนะครับเรามาดูวิธีการประกอบอีกแบบหนึ่งนะครับนี่นะครับตะกร้อนะครับแบบนี้นะครับ ผมจะทำการยืดก่อนนะครับ แบบนี้ก็ง่ายนะครับมันทำได้หลายแบบนะครับ เลือก ตามที่เราสะดวกเลยนะครับ แบบนี้ผมจะยืดตะกร้อให้มันเป็นทรงแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะประกอบนะครับ ก็ง่ายดีเหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับผมก็จับตะกร้อนะครับครีมนะครับช่วยนะครับดึงเลยนะครับ ดึงนะครับยืดก่อนนะครับนี่นะครับ ยืดสองฝั่งเลยนะครับ เวลาเราจะประกอบมันก็ง่ายอีกแบบนะครับนี่นะครับ บางทีเราดึงใช้มือดึงไปเลยนะครับเจ็บมือนะครับถ้าเราทำเยอะๆนะครับทำน้อยๆก็ไม่เป็นไรนะครับสบายๆนะครับ เนี่ยนะครับก็จะยืดประมาณนี้นะครับ เราอยากจะให้มันยืดเยอะ ยืดน้อยก็ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ เพราะว่าหากยืดเยอะนะครับเวลาเราใช้ขนมปังที่มันหยาบนะครับก็ สามารถ ใช้ได้ดีนะครับ บีบมันจะได้ติดง่ายนะครับ ถ้ามันถี่เกินขนมปังไม่ดีนะครับปั้นหลุดปั้นหลุดนะครับตีก็เสียเวลานะครับ ผมจะบีบหัว นิดหน่อยนะครับให้มัน เข้าร่องลูกปัดนะครับเนี่ยนะครับก็จะได้มาแบบนี้นะครับ ก็เนี่ยนะครับก็ร้อยสายเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับแบบนี้ก็ง่ายนะครับสะดวกดีนะครับผมมันทำได้หลายแบบนะครับนี่นะครับ ยืดสปริงแล้วนะครับแล้วก็ หมุนเข้าประกอบนะครับสปริงมันยืดหดลงได้นะครับก็หดขึ้นหดลงนะครับแบบนี้นะครับนี่เลยนะครับ เนี่ยนะครับง่ายๆเลยนะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับผมตอนนี้ผมจะทำห่างๆไว้นะครับเพราะว่า เผื่อบางทีเรารีบเร่งนะครับเราใช้ เหยื่อที่ ไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีพอสมควรนะครับเป็นขนมปังประเภทมีขอบเยอะนะครับ เวลามันปั้นตะกร้อมันไม่ติดนะครับเห็นนะครับก็ตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับ เราถังให้มันเยอะๆนะครับเนี่ยนะครับ นี่นะครับเห็นความแตกต่างนะครับเล็กกับใหญ่นะครับบางคนก็ชอบเล็กๆจิ๋วๆนะครับ ก็เลือกใช้งานตามความเหมาะสมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการประกอบสายด้านบนเลยนะครับ ก็มัดสายต่อตรงไปเลยนะครับ เราจะมัดเป็นเงื่อนหรือว่าเราจะมัดต่อตรงไปเลยก็ได้นะครับแบบนี้นะครับ ก็มัดเป็นเงื่อนก็มัด เงื่อนที่เราถนัดเลยนะครับง่ายๆนะครับ นี่นะครับก็มัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์เทคนิคการใช้งานตะกร้อซิ่ง ไว้ด้านบนนะครับ ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการใช้งานตะกร้อซิ่งนะครับ แต่งให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เราจะไว้ชกหน้าประมาณสัก นิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับเนาะความยาวนะครับเผื่อเราจะมัดนะครับ ก็ตัดเผื่อไปนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ก็ติดลูกหมุนอีกตัวนะครับ นะครับ ลดการตีเกลียวของสาย ก็ไม่ต้องยาวเท่าไหร่นะครับ พอสมควรนะครับ ประมาณนิ้วนิ้วครึ่งนะครับ ผมก็จะมัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราดึงนะครับ ก็จะได้ระยะมันนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับ นิ้วนิ้วครึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ตัดแต่งสายให้เรียบร้อยนะครับ แต่งให้เรียบร้อยนะครับ ก็กรรไกรตัดนะครับ ใช้ไฟแช็กเก็บปลายเหมือนเดิมนะครับนะครับ ง่ายๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ตะกร้อซิ่งที่เราทำเองนะครับ แบบนี้นะครับ ก็สามารถนำไปแก้ไขนะครับ เวลาตะกร้อเราเสียนะครับ ซื้อตะกร้อสำเร็จมานะครับ ตะกร้อมันแตกเสียหายนะครับ ก็ซ่อมแซมไว้ใช้ต่อได้อยู่นะครับ ไม่ต้องทิ้งนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราผมก็จะทำการประกอบนะครับ พวกนี้นะครับ ก็จะต่อสายไว้นะครับ สำหรับพวกนี้ก็คือทำใช้จริงเลยนะครับ สไตล์ของผมนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้เราก็ผูกเตรียมไว้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต่อลูกหมุนให้สำเร็จนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมัดไว้แบบนี้เลยนะครับ เป็นชุดเป็นชุดนะครับ แล้วเราก็จะประกอบลูกหมุนทีเดียวนะครับ ก็จะได้ทีละหลายๆชุดนะครับ ทำเป็น step step ไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วเราก็ ประกอบลูกหมุนให้มันเป็นแบบนี้นะครับ มาถึงตอนนี้แล้วนะครับ ผมก็ประกอบเป็นชุดสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็ได้มาแบบนี้นะครับ ตะกร้อนะครับเนี่ยนะครับ ก็จะใช้ ถ่างเล็กถ่างน้อยนะครับ ถ่างไม่เยอะนะครับ ตัวนี้ก็ถ่างเยอะนะครับ ผมจะทำไว้หลายขนาดนะครับ เลือกใช้ตามความเหมาะสมเลยนะครับ ตามการใช้งานจริงเลยนะครับ ก็ เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ที่มาแนะนำทุกท่านนะครับ ผมทุกคนสามารถนำไปทำเองได้นะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็ได้แนะนำเทคนิคการทำตะกร้อซิ่งนะครับ ในรูปแบบสไตล์ของผมนะครับ ก็ฝากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับนำไป แอปพลายนะครับนำไปประยุกต์ใช้นะครับทำซ่อมแซมตะกร้อของเราไว้ใช้ในการแข่งขันนะครับ เพื่อให้มีอุปกรณ์ที่พร้อมนะครับ ยังไงนะครับผมก็ ต้องขอฝากนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ จะได้ทำคลิป ต่อไปนะครับ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับ อยากจะให้ผมทำคลิปแนวไหนนะครับ คอมเมนต์ได้ฟรีนะครับ คอมเมนต์มาเลยนะครับ ผมผมก็จะทำ คลิปมาเป็นการตอบคำถามนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆนะครับ ได้รู้นะครับ ว่าอยากจะทำแนวไหนนะครับ โอเคนะครับ ผมยังไงก็เจอกันคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ